อยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่นอนเดียวดาย แค่หลับตาก่อนนอนครั้งใด ยังเห็นเธออยู่ เธอยังไม่ลบเลือนไป จากวันนั้น วันนี้ฉันไม่มีใคร เก็บอาการซ่อนความเสียใจ ยังรักเธออยู่อีกนานไหม รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นเราต้องเก็บมาคิดฟูมไฟ อะไรอะไรยังย้อนเข้ามาทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหาย วันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้จริงๆ รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา รู้ทั้งรู้ต้องใช้เวลาเพื่อลืมเธอเข้าใจ แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่แค่จริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นเราต้องเก็บมาแค่ฟูมไฟ อะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหาย วันที่ฉันมีเธอ ไม่ว่าเวลาจะนานเท่าไหร่ ฉันลืมไม่ได้จริงๆ คนที่รักจริงจังจะรักเพียงเธอทั้งหมดหัวใจ ฉันลืมไม่ได้จริงๆ